พยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2566 ของชาวลัคนาราศีกุมภ์ การเงินชาวราศีกุมภ์ในภพกดุมภะไม่มีดาวให้แสง มีดาวอังคารและดาวศุกร์ตรีโกณในภพอริ ส่งผลให้การเงินในเดือนนี้ มีเรื่องค่าใช้จ่ายเข้ามาบ้าง ถึงจะต้องจ่ายมากแค่ไหนก็สบายใจได้ โดยรวมการเงินดี แต่ควรคิดก่อนใช้จ่ายบ้างจะได้ไม่มีปัญหา การงานในภพกัมมะ ไม่มีดาวให้แสง มีดาวอังคารและดาวศุกร์ตรีโกณในภพอริ และมีดาวพุธดาวมฤตยูเล็งในภพพันธุ ส่งผลให้การงานในเดือนนี้ มีเรื่องติดขัดบ้างไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ในบางครั้งอาจจะรู้สึกอยากพูดอยากระบายแต่ก็ทำไม่ได้ ก็ขอให้เย็นใจสบายใจแล้วจะผ่านไป ความรักในภพปัตตนิมีดาวเกต มีดาวพฤหัสและดาวราหูตรีโกณในภพสหัชชะ มีดาวเสาร์เล็งในภพตนุ ส่งผลให้เรื่องของความรักในเดือนนี้มีปัญหาทุกข์ไม่สบายใจอยู่แล้ว ต้องรับเรื่องราวจากคนรักส่งผลให้ไปในทางลบ ทำให้ความรักดูจะมีปัญหา ควรมีสติใจเย็นๆ อย่านำความทุกข์ของเราไปรวมกับความสัมพันธ์ของคนอื่น จะทำให้ความรู้สึกแย่ลง โชคลาภในภพลาภะไม่มีดาวให้แสง มีดาวพฤหัสและราหูตรีโกณในภพสหัชชะ มีดาวเกต ตรีโกณในภพปัตตนิ มีโอกาสได้ประโยชน์จากแวดวงสังคมผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพอมีลุ้น ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ